สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาตามคำขอนะคะ นี่คือบ้านน็อคดาวน์นะคะ บ้านน็อคดาวน์ที่ราคาแบบเบาๆ แล้วก็เหมาะสมมากๆนะคะ หลังนี้นะ มีแต่คนเข้ามาจอดถามเยอะมากๆค่ะเพื่อนจ๋า หลังนี้นะคะเพื่อนๆคะราคาเท่าไหร่คะแม่ก้อยขาราคาเบาๆมากๆอยู่ที่แสนแปดหมื่นบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดิม เดิมจะยังไงคะแม่ก้อยขาเดิมจะแค่ แสนห้านะคะ เฉพาะเฉพาะข้างในค่ะ และแม่ก้อยก็ ต่อระเบียง สวยไหมคะทุกคน ต่อระเบียงด้านนอกเพิ่มนะคะ ก็เป็นคือเพิ่มน้องเขาคิดเพิ่มเป็นสามหมื่นห้านะแต่ตกลงน้องเขาก็ลดให้ก็เลยเหลือแค่เป็นแสนแปดค่ะทุกคน สวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะนี่หลังนี้นะ มีแต่คนจอดรถถามเยอะมากๆค่ะ ทุกคน นี่สวยไหมคะทุกคนค่ะ เป็นหลังที่ราคาพอเหมาะพอสมนะเพื่อนๆนะ บ้านเราจะเรียกอะไรคะบ้านเราจะเรียกเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ เป็นบ้านเรือนไทย สไตล์โมเดิร์นค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกอะไรคะแม่ก้อยขาภาษาอังกฤษเราจะเรียกเป็นบ้านสไตล์ tiny นะคะ เล็กๆน่ารักน่ารักค่ะเพื่อนๆจ๋าแบบสไตล์แบบอบอุ่นนะคะ ราคาเหมาะสมเพื่อนๆสามารถจับต้องเป็นเจ้าของได้นะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะ ซื้อบ้านเล็กๆ ไปทำสวนนะคะ เป็นบุกเบิกเริ่มต้นทำสวนเนาะนี่ <laughs> ดูซะก่อนนี่นี่เราก็กางเต็นท์นอนกันสามคืนแล้วค่ะ นี่คุณป้าคุณลุงมาก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ ทุกคนบริเวณเนี่ย โอ้ บริเวณนาแม่ก้อยบรรยากาศดีมากค่ะ ชมดาวดูทุ่งดูเขานะ แล้วแม่ก้อยจะบอกว่านะปอเทืองแม่ก้อยนะ สูงแล้วก็โตแล้วก็ออกดอกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ทุกคนด้านนู้นด้านนู้น นี่แม่ก้อยก็ถมดินค่ะ เดี๋ยวเราจะยกบ้านน็อคดาวน์แต่คงจะไม่ใช่สไตล์อย่างนี้นะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสไตล์เรือนไทยนะคะ เรือนไทยสไตล์โมเดิร์น tiny นะคะ ด้านหลังตรงนู้นนะคะ ให้น้องมาถมใหม่ จากที่ดินเดิมค่ะเพื่อนๆจากที่ดินเดิมก็ต่ำมากๆเนาะน่าจะถมอีกสักร้อยรถนะคะ แล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านสไตล์นอนดิกนะ หรือยังไงนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามรอชมเนาะวันนี้แม่ก้อยมารีวิว ตามคำขอค่ะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารัก หลายท่านนะแม่ก้อยขารีวิวแต่ด้านนอกค่ะ อยากเห็นด้านในค่ะแม่ก้อยขานี่วันนี้แม่ก้อย พารีวิวชมทั้งหลังค่ะ บ้านน้อยๆในสวนนะคะ ที่เหมาะสมเพื่อนๆหลายท่านสามารถจับต้องได้นะคะ เริ่มต้นทำสวนค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปดูด้วยกันเลยค่ะทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคน เจ้าของบ้านก็ภูมิใจนะคะเพื่อนๆเนาะ ราคาเบาๆมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านนะคะไม่ว่าจะโทรมาหาแม่ก้อยเนาะหรือจะตอนนี้สั่งแล้วนะบ้านทรงเนี้ยที่ร้านของพี่ที่เขาทำบ้านน็อคดาวน์ให้แม่ก้อยหลังนี้นะท่านที่ท่านทำบ้านอยู่กี่หลัง สองสองจะขึ้นสามหลังแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่โอ้โหก็ดีใจกับท่านด้วยเนาะนี่ <laughs> บ้านราคาเหมาะสมค่ะหลังนี้ มีคนจอดถามเยอะมากๆค่ะสวยไหมคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะน้องกิวนี่มาแล้วมาแล้วเลิกเรียนแล้วเหรอคะลูก เรียนแล้วนี่น้องกิวก็นอนนอนในเต็นท์กับคุณลุงคุณลุงมาจากกรุงเทพค่ะเพื่อนๆค่ะมารับบรรยากาศมารับความสุขนะคะเพื่อนๆนี่ด้านนี้พอตื่นขึ้นมาเราก็เห็นแปลงผักของเราเลยนะคะ นี่ด้านหน้าสวนแม่ก้อยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็เห็นสระ ด้านหน้าเลยค่ะทุกคนระเบียง ต่อยาวออกมาจากตัวบ้านนะคะอยู่ที่สองเมตรค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่ออะไรคะแม่ก้อยคะเพื่อแบบเราอยากมานอนชมดาวค่ะทุกคน นี่ นะคะ อ่า ด้านหน้าบ้านเราก็มีต้นไผ่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ด้านข้างวิวดีมาก นี่โอ้โหดาวแม่ก้อยแบบอากาศดีสบายมากๆค่ะเพื่อนๆอยากอยู่บ้านสวนอยากใช้ชีวิตแบบธรรมชาติชีวิตที่เรียบง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ทางขึ้นบ้านแม่ก้อยนะคะเราเอาโอ่งมังกรมาแล้วค่ะทุกคนนี่โอ้สาวน้อยจอมซนของเรา นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ขอต้อนรับนะคะสู่บ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะบ้านน้อยในสวนนะคะอ่าใครยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะหรือใครคิดคิดไว้นะคะราคาบ้านหลายหลัง โอ้โหก็ไม่ธรรมดาเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ราคานี้พอเหมาะสมมากๆเพื่อนๆหลายท่านที่จะเริ่มเนาะอยากทำสวนนะคะเพราะว่าการมีบ้านในสวนก็จะทำให้กิจกรรมการปลูกต้นไม้หลายๆอย่างในสวนของเราจะพัฒนาได้เร็วมากๆนะคะเนาะ ทางเข้าโอ้โห นี่แม่ก้อยเพิ่งไปซื้อตู้กับข้าวมาค่ะทุกคนตรงนี้นะเพื่อเก็บอะไรคะแม่ก้อยค่ะเพื่อเก็บอาหารแห้งค่ะทุกคนค่ะนี่ เก็บอาหารแห้งต่างๆน้ำปลา ไข่นะคะเพราะว่าวางข้างนอกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องนกจะมากัดมาจิกนะคะทุกคน นี่ ว้าว นี่ <laughs> มาเลยค่ะเพื่อนๆว้าว สวยจังเลย นอนตั้งแต่มีบ้านแม่ก้อยก็มานอนทุกคืนค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ อ่าเฟอร์นิเจอร์น้อยๆนะคะเป็นชุด โต๊ะพับสำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆจ๋าสามารถพับได้หมดเลยนะคะ พับเก็บได้ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยเก้าอี้น้อยๆอย่างเงี้ยก็เก็บเข้าไปในช่องนี้นะคะ น้องกิ๋วนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ นั่งสบายไหม <laughs> ดูดีมากเลย สวยมากๆเลย ชอบไหมคะ ชอบเก้าอี้ตัวนี้ไหมคะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่น้อยๆ บ้านน้อยๆนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ สวยจังเลย ว้าว ไม่เป็นไรค่ะน้องกิ๋ว นี่ไหนๆเอาเก้าอี้เก็บให้เพื่อนๆดูซิถ้าเก็บเก้าอี้เก็บยังไงอ่า เก็บอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ ใส่เข้าไปนี่ค่ะเนี่ยเก็บได้อย่างนี้นะคะ นี่เก็บอย่างนี้ค่ะก็เก็บได้ทุกตัวเลยค่ะเพื่อนๆโอเคน้องกิ๋วออกมาได้เลยค่ะลูกอืม นี่ พาเพื่อนๆชมตรงระเบียงบ้านนะคะหลังนี้นะคะเราจะพิเศษตรงระเบียงบ้านเราจะใหญ่นะคะเพื่อนอนดูดาวได้แล้วก็กางเต็นท์ได้นะคะ นี่ด้านบน สวยไหมคะทุกคน สวยน่ารักมากๆเลยถูกใจเนาะ ถูกใจเพื่อนหลายคนเลยล่ะระเบียงกว้างมากๆเนี่ยค่ะจากจุดเนี้ยค่ะสามารถมองดูได้ทั้งสวนนะคะ บริเวณที่เราจะทำบ้านเราก็พูนดินสูงนิดนึงค่ะเพื่อนๆจะสามารถดู ได้ทั้งสวนเลยค่ะที่สวนแม่ก้อยนะมีตาลคู่ด้วยนะคะทุกคนมีต้นตาลสองต้น ดูน่ารักมากๆดีต่อใจยิ่งตื่นมาเช้าๆเนาะมีหมอกด้วยดูดูซะก่อน <laughs> เรามีเต็นท์ด้วยนะคะทุกคนนี่ว้าว นี่แม่ก้อยค่ะ หนูเห็นแม่ก้อยรีวิวทุกวันนะคะแบบว่าอยากมาใช้ชีวิต พอเพียงเรียบง่ายอยู่ในสวนจังเลยค่ะแม่ก้อยเห็นแล้วอยากได้ตอนนี้เลย <laughs> แม่ก้อยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้บ้านในสวนเร็ววันเร็วคืนทุกท่านเลยนะคะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่สุโขทัยหรืออยู่ที่ชุมพรนะโอ้โหเห็นบ้านหลังนี้บอก ชอบใจมากๆเลยค่ะแม่ก้อยขาแบบราคาจับต้องได้เนาะได้เป็นเจ้าของไวๆเลยนี่แม่ก้อยติดโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะ สำหรับในบ้านค่ะทุกคนนี่ นี่ดูดูดูน้องกิ๋วละลาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆด้านหลังมีต้นตาลสองต้นดูดูฝีมือฝีมือน้องกิ๋ว นี่จิตรกรประจำบ้านของเราค่ะนี่ด้านหลังค่ะทุกคน วิวดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะมีความเป็นส่วนตัวเนาะมองไปตรงไหนก็แบบว่า <laughs> พื้นที่เราเองค่ะทุกคนนี่ ขอต้อนรับทุกคนนะคะใครผ่านมาที่สวนแม่ก้อยนะก็เห็นแม่ก้อยอยู่หรือเห็นพ่อกุ้งอยู่เนาะทำสวนอยู่ก็สามารถทักทายได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่สวยไหมคะทุกคนด้านด้านข้างค่ะเพื่อนๆค่ะก็กว้างก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศได้ดีที่นานี่จะไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยู่บ้าน <laughs> เราจะต้องเปิดพัดลมนะแต่ที่นี่แบบอากาศดีแล้วก็ปลอดโปร่งมากๆค่ะทุกคนนี่ดูด้านหลัง นี่โอ้สวยไหมสวยไหม นี่ สวยไหมคะถูกใจไหมคะทุกคนค่ะนี่ น่ารักมากๆเลย บ้านหลังน้อยในสวนนะคะทุกคน ว้าว ไม้นี้จะเป็นไม้เก่านะคะ ไม้เก่าล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีไม้ใหม่ผสมนะคะเพื่อ ไม่มีอาการไม้โก่งไม้โค้งนะคะมีความยืดหยุ่นสูงแล้วแบบเรียกว่าอยู่ทนสภาพทนทาน <laughs> เพื่อนๆว้าว สวยมากๆเลย อืมรถดินก็มาตลอดค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าโซนด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ที่เราซื้อชุดเก้าอี้มา ทานตรงนี้นะคะจิบกาแฟตอนเช้าแล้วก็ดูวิวน้ำหมอกน้ำค้างขึ้นในสวนค่ะแล้วก็ดูดูดูพี่โกกิ เอ๊ะดูสาวน้อยของเรานะคะด้านหน้าก็จะเห็นวิวแบบสามร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ แล้วก็มาจิบกาแฟ ทานน้ำอุ่น ทานน้ำสมุนไพรสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ด้านหน้าอย่างนี้เลยค่ะทุกคน อืม มาแล้วมาแล้วสาวสวยของเราขึ้นบ้านขึ้นเฮือนแล้วค่ะ <laughs> โอ้สวยมากๆค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงที่เพื่อนๆเห็นก็ตรงนี้จะเป็นสองเมตรนะคะน้องก็ทำเพิ่มให้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ น้องใช้ไม้ใช้เสาดีมากๆไม้เสาต่างๆนี่คะเพื่อนๆแทบจะเป็นไม้หน้าห้าหน้าหกกันเลยค่ะทุกคนเนี่ยอย่างนี้เลยใหญ่มากเรียกว่าใหญ่กว่าบ้านที่ในหมู่บ้านของแม่ก้อยอีกอะทุกคน นี่ติดไฟโซลาร์เซลล์อย่างนี้นะคะเป็นไฟสามสีค่ะทุกคน นี่สว่างมากตอนกลางคืนเดี๋ยววันหลังแม่ก้อยจะรีวิวให้ดูนะไฟโซลาร์เซลล์สว่างมาก สวยมากเลยนี่ด้านหน้าน้องก็เป็นชุดเก้าอี้ที่สวยมากๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยนั่งได้กี่คนล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ นั่งได้ตั้งห้าคน แล้วก็ไม้ดีมากๆน้องกิวนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะนี่กว้างมากค่ะทุกคนค่ะ กว้างกว้างแบบเหลือเฟือเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้นั่งได้เท่าไหร่คะน้องกิว
นั่งได้จ้ะ
สามคนค่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีฝ้านะคะเป็นฝ้าน้องเขาตีได้เรียบร้อยมากๆทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะคะ แม่ก้อยขาอย่าลืมนะคะรีวิวนะคะในบ้านในห้องให้หนูดูหน่อยค่ะแม่ก้อยขาว่าสวยขนาดไหนนะคะเลยค่ะน้องกิ้ว
แดนแดนแดน
แม่ก้อยคะ <laughs> ขอดูข้างในหน่อยค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ บ้านน้อยในสวนค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ บ้านน้อยๆอบอุ่นอบอุ่นค่ะเพื่อนๆค่ะนี่น้องก็มี ฝ้าหลุมถือว่าสูงมากๆค่ะแม่ก้อยชอบหลังนี้นะเพราะว่า น้องที่ทำบ้านเขาทำได้แบบสูงสูงมากค่ะเพราะว่าแม่ก้อยเป็นคนที่สูงอะค่ะเพื่อนๆก็จะชอบบ้านที่เป็นเพดานสูงเนาะเราจะรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ นี่แล้วก็มีชุดโซฟาน้อยๆแล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นทีวีค่ะเพื่อนๆค่ะทีวีแล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็นเก็บเสื้อผ้าของเรานะคะเสื้อผ้าชุดที่นอนเล็กๆเก็บได้ค่ะนี่ แล้วก็มีทีวีนะคะ นี่แล้วก็มีนี่มี Wi-Fi ด้วยค่ะทุกคน นี่อยู่นาก็เล่น Wi-Fi ได้นะคะ เล่น Wi-Fi ดู YouTube ทำกิจกรรมต่างๆค่ะด้านบนค่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไฟโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ นี่เป็นภาพนะคะปลาคาร์ฟนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะเงินทองไหลมาไม่ขาดสายอยู่อย่างอบอุ่นร่มเย็นนะคะเพื่อนนี่ <laughs> แล้วแม่ก้อยขอขอบคุณนะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านคอมเมนต์อวยพรแม่ก้อยมาเนาะแม่ก้อยยินดีด้วยนะได้อยู่บ้านสวนแล้วนี่สวยมากๆเนื่องจากในบ้านสวนนะคะเพื่อนๆคะพื้นที่จะน้อยนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะนี่โซฟาตัวนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะนี่สวยไหมสามารถนะคะดึงเป็นที่นอนได้นะคะน้องกิ๋วดึงที่นอนให้เพื่อนๆดูหน่อยไม่ใช่เป็นแต่โซฟาอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะสามารถ ปรับ เป็นที่นอนในสวนได้ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เพราะว่าถ้าในสวนจะกางที่นอนก็ไกลอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะนอนซะก่อนนี่ค่ะเพื่อนๆดึงได้อย่างนี้เลย โอ้เห็นไหมคะทุกคนนี่ นี่เป็นที่นอนได้ค่ะแล้วก็นอนได้แบบสามแบบ สาม สามสี่คนสบายๆนะคะใหญ่มากค่ะทุกคน ว้าว พื้นที่เล็กๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะก็เราก็ซื้อโซฟาอย่างนี้ค่ะเราเรียกว่าเป็นโซฟาเบดนะคะทุกคน นี่สวยไหม <laughs> สวยไหมคะห้องน้อยๆค่ะเพื่อนจ๋าสามารถปรับเป็นห้องนอนได้ด้วยเป็นห้องรับแขกแล้วก็เป็นห้องนอนนะคะ เสร็จจากกิจการงานสวนก็รับแขกเสร็จแล้วก็เป็นห้องนอนเลยค่ะทุกคน <laughs> อย่างนี้เลยค่ะโอ้สวยมากๆนี่แม่ก้อยชอบตรงนี้ขาวสะอาดนะคะดูดูห้องกว้างมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าสีขาวช่วยเพื่อนๆได้นะคะเพื่อนๆนี่ด้านในเนาะ สวยมากดูเสาน้องดีมากค่ะเป็นเสาแบบหน้าห้าหน้าหกอ่ะใหญ่ๆกว่าในบ้านที่แม่ก้อยอยู่ในหมู่บ้านอีกนะทุกคนนี่สวยไหมคะทุกคนด้านนี้ก็ เป็นหน้าต่างอย่างนี้นะคะอากาศโฟค่ะมีเข้าแล้วก็มีออกก็ด้านนี้ด้านนี้ปุ๊บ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 นี่ นี่ หน้าต่างตรงนี้เราก็จะมองไปข้างนอกค่ะ เพื่อตื่นตอนเช้าๆมอง ในสวนของเราเนาะทุกคน นี่แม่ก้อยค่ะรีวิวข้างในให้ดูหน่อยนี่เพื่อนๆดูเลย ว้าวเห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากนอนได้เลย แล้วถ้าเกิดแบบว่าแขกเยอะปรับไปค่ะ แล้วก็ปูที่นอนต่อเพื่อนๆอ่ะน้องกิ้วเก็บ เก็บ sofa bed ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ นี่ sofa bed ราคาเท่าไหร่คะแม่ก้อย sofa bed ตัวนี้นะคะสามสามพันกว่าเกือบ เกือบสี่พันค่ะเพื่อนๆถือว่าโอ้โหราคาโอเคอะราคาไม่แรงนะคะ sofa bed ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ก้อยไปดูหลายที่ก็จะไม่ได้จะไม่ได้กางอย่างนี้แล้วแหละเป็นเป็นแบบออกมาแค่สองส่วนนะ sofa bed ตัวนี้ออกมาถึงสามส่วนเลยก็กว้างมากๆเลยค่ะ นี่ นี่ก็เป็นเก็บที่นอนเก็บชุด เก็บของมีค่าส่วนตัวได้นะคะนี่ก็สามารถพับเก็บเสื้อผ้าใส่ได้ค่ะทุกคนนี่ ว้าว ห้องน้ำ ก็สรุปแล้วห้องนี้คืออะไร ห้องนี้ก็จะเป็นทั้ง ห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนนะคะ ห้องครัวเราก็อยู่ด้านนอกค่ะ เพื่อนๆตรงที่เป็นเดิ่นเนาะแล้วก็ตรงห้องครัวมีที่ล้างจานแม่ก้อยก็ซื้อซิงค์มาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และห้องต่อไปค่ะ นี่อ่ารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ด้านในเนาะ เป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าวเป็นไงคะแม่ก้อยคะ ว้าว โอ้โหมี กระเบื้องสวยมากๆเพื่อนๆค่ะชอบไหมคะ
ชอบ
ห้องน้ำที่นี่ชอบไหม
ชอบ
ชอบมากเพราะว่าเราเราเลือกลายกระเบื้องเองค่ะทุกคน
ชอบตรงนี้มาก
ทางร้านเขาก็ให้เราเลือกกระเบื้องต่างๆ อุปกรณ์สุขภัณฑ์นะคะ ก็อยู่ในงบ แสนแปดแสนห้านั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ สวยมากเลยนี่
ชอบตรงนี้มากเลยที่บ้านจริงๆไม่เคยมีกระจก
ใช่ นี่ก็มีจกสวยมากนี่ค่ะ พื้นค่ะทุกคน เป็นกระเบื้องลายแบบต้องเป็นสักๆนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยเป็นสักๆเป็นลายก้อนหินเป็นลายดอกไม้ค่ะ แล้วนี่ ด้านนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเป็นแบบเขาเรียกอะไรลายโมเสกนะคะ
ไหนวุ้
โมเสกตรงนี้ นี่แหละตรงฝักบัวค่ะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายนี้นะคะ จะเป็นอีกลายหนึ่งสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะตรงอ่างก็จะเป็นอีกหนึ่งลายค่ะทุกคนนี่
ตรงนี้พับได้
สวยมากเลย สวยไหมคะทุกคน
ตรงนี้พับได้
นี่ค่ะทุกคน
ตรงนี้พับได้
พับได้นะคะ แบบตากตากผ้าขนหนูน้อยๆนะคะ ได้นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะบ้านเล็กๆ เราก็จะใช้อุปกรณ์การตกแต่งบ้านที่เล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็สามารถดัดแปลงทำได้หลายอย่างค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ฝักบัว อืม ชอบไหมคะชอบฝักบัวไหมคะ
ใช่มันเป็นกระจกได้
<laughs> จบได้ค่ะ ตอนเราไปสั่งเนาะเขาก็จะเป็นห้องโล่งๆค่ะเพื่อนๆก็กระเบื้องเลือกสุขภัณฑ์ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ
ตรงนี้กันลื่น
ใช่ตรงนี้ก็เป็นแผ่นกันลื่นนะคะสามารถซื้อได้ที่เราซื้อที่ไหนเราซื้อที่โกลบอลเฮาส์ค่ะเพื่อนจ๋าแล้วก็พรมนะคะ นี่แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นี่ยังไม่ก็ยังมีเหลืออยู่นะก็ยังไม่ได้ติดนะคะทุกคนยังหาที่อยู่ว่าเราจะไปติดตรงไหนเนาะ บ้านน็อคดาวน์ที่แม่ก้อยชอบอ่ะคือห้องน้ำเขาใหญ่มาก นี่ สวยมาก
เข้าห้องน้ำคือ
ชอบชอบให้ให้คะแนนห้องน้ำเท่าไหร่กันน้องเกียว ให้คะแนนห้องน้ำเท่าไหร่ลูก
สักเก้าสิบหรือแปดสิบ
นั่นก็สิบแปดสิบ
เอาหนึ่งถึงร้อยไปเลย
มาหนึ่งถึงร้อยไปเลยรีวิวนะคะบ้านน็อคดาวน์ราคาน้อยๆที่เหมาะสมนะคะแสนสวยใครเห็นใครมาเป็นต้องได้จอดถามนะคะด้านในเป็นยังไงคะแม่ก้อยค่ะก็โอ้โหสวยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยมากสวยน้อยยังไงนะคะอยู่ที่เพื่อนๆเลยเนาะเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนเนาะชอบสวยกว่าแม่ก้อย <laughs> แต่งได้ตามสะดวกเลยค่ะหรือชอบเรียบง่ายเนาะแต่ละท่านเนาะเราจะมีสไตล์เป็นของแต่ละท่านอยู่แล้วเนาะเลือกได้ตามสะดวกเนาะแต่งได้ตามสะดวกเลยค่ะก็แนะนำว่าต้องแบบเรียบๆง่ายๆเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่า บ้านสวนเนี่ยหลักๆคือเราออกไปทำสวนด้านนอกนะคะทุกคนออกไปใช้ชีวิตด้านนอกออกไปปลูกผักหาปลาทำนาทำสวนของเราค่ะทุกคนค่ะชอบไหมคะทุกคนชอบไหมชอบไหมสวยไหมคะ <laughs> นี่เจ้าของบ้านก็ชื่นใจเนาะบ้านหลังน้อยอบอุ่นอบอุ่นนะคะมีทุกอย่างพอเหมาะพอสมเนาะเพื่อนๆเนาะ สวยไหมคะทุกคน นี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วข้างนอกก็สวยข้างในก็อบอุ่นนะคะน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ก็จะบอกว่ามีทั้งคุณหมอครูพยาบาล <laughs> หลายท่านค่ะแล้วก็เพื่อนเกษตรที่น่ารักของเรานะเข้ามาสวนแม่ก้อยแล้วนะมามาชมนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะบางบางท่านก็จะบอกว่าแม่ก้อยคะหนูแอบดูแม่ก้อยหลายวันแล้วหนูไม่กล้าเข้ามา <laughs> นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้เลยเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะทุกคนนี่ สวยจังเลย ว้าวดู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 น่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะอืม thank you อันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศก็ สบายสบายแล้ว เรียบๆง่ายๆนะคะบ้านสวนเราเองค่ะทุกคน นี่ เพื่อนๆจะคิดต่อทำอะไรเนาะจะ ทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงตัวเองนะคะดูแลตัวเองเพื่อความสุขเนาะหรือหลายท่านแบบ มีเงินมีทองก็สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจเล็กๆในบ้านนะคะก็สามารถทำได้แบบทำได้เยอะเริ่มจากจุดเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะต้องได้เริ่มอะค่ะทำบ้านสวนเนี่ยเนาะ เริ่มจากจุดเล็กๆแต่มีความสุขมหาศาล นี่ทุกคน น่ารักไหมน่ารักไหม นี่อบอุ่นอบอุ่นค่ะทุกคนนี่มันก็ยืนอยู่ด้านนอกก็เห็นอย่างนี้เลยใครอยากมาหาแม่ก้อยนะคะ <laughs> อยู่ไกลนะเอาเอาเต็นท์มาได้นะคะทุกคนเพราะว่าจุดกลางเต็นท์แม่ก้อยเยอะมากทุกคน <laughs> วิวดีแล้วก็เป็นสัดส่วนก็เงียบสบายค่ะทุกคนค่ะนี่ สวยมากเลยดูรอบๆค่ะทุกคนค่ะ อ่านี่ชอบนอนแบบนี้ชอบนอนบนบ้าน <laughs> ตามสะดวกเลยค่ะทุกคนนี่แล้วมุมนี้นะคะแม่ก้อยก็ปลูกนะคะกล้วยน้ำว้าอีกสามนะคะ มะม่วงเขียวเสวยเพิ่มค่ะเพื่อนจ๋า นี่ตรงนู้น นะคะเพื่อนๆ ถมที่ ยกบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะเพื่อนจ๋าเป็นบ้านน้อยๆค่ะบ้านน้อยในสวนนะคะเพื่อนจ๋าให้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะคะเพื่อนๆจะได้ประสบความสำเร็จกันเนาะ เริ่มจากจุดเล็กๆมีความสุขในวันนี้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องรอนานนะเพื่อนๆจ๋าความสุขเนี่ยเพื่อนๆอย่าอย่ารอค่ะทำเลยค่ะเพื่อนๆแค่ยิ้มก็สุขใจแล้วเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหม พื้นที่อบอุ่นเนาะพี่น้องก็มาอยู่กันครบเนาะ นี่ความสุขของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่กับพี่กับน้องอยู่กับครอบครัวเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดอกทานตะวันค่ะทุกคน ราคาแบบนี้นะคะหาไม่ได้อีกแล้วค่ะเพื่อนจ๋าราคาที่เหมาะสมมากๆนะคะบ้านน็อคดาวน์บ้านน้อยในสวนนะคะ วันนี้นะคะรีวิวทั้งด้านนอกนะคะและก็ด้านในค่ะให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะคะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมนะคะคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะบ้านน็อคดาวน์ในสวนนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมอะไรคะน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไม่ก้อยด้วย
จ้าบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะคะขอให้ได้บ้านน้อยในสวนไวๆกันทุกคนเลยนะไปก่อนค่ะทุกคน